ขอโชว์นะ อ่ะ นี่คือห้องพักผู้ป่วย อุปกรณ์ เตียงนอน ดูแล วัสดุ นี่คือห้องพักผู้ป่วยนะคะ และหน้าห้องพักผู้ป่วย พี่ดาวจะมีวอร์ดพยาบาลให้ทุกตึก เรามีทั้งหมดตึกนี้แปดตึกเจ็ดตึกนะคะ เราให้หมดเลย แล้วถามบอกว่าไม่มีคนดูแลได้ไหมคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่พร้อมใช้เสมอเห็นไหมคะ ที่รักจะมีแบบนี้นะคะ อุ๊ยอุ๊ยกดแล้ว มันจะไปขึ้นที่วอร์ดพยาบาลนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ จะอยู่ในห้องหมดเลยแบบนี้เนาะ ลูกค้าจะมีการดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ในห้อง แต่ถ้าดูแลไม่ได้ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม แล้วเดี๋ยวพยาบาลก็จะเดินขึ้นมา เพราะฉะนั้นมาคนเดียวได้ไหม มาได้ค่ะ สบายมากๆนะคะ ไม่ต้องมีใครดูแลได้ไหม ลูกค้าบอกว่า นี่ แป๊บหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นอะไรไหมคะ พี่ดาวกดกิ่งมาแล้วค่ะปรึ้งอ่ะ ได้ยินไหมคะ ลูกค้าถามว่ามาคนเดียว ไม่มีคนดูแลได้ไหม ถ้ามาทำโซยางคนเดียวได้ไหม
คนเดียวได้ค่ะ ส่วนมากคนไข้มาคนเดียวอยู่แล้วค่ะ
พยาบาลที่นี่ใจดีจริงไหมคะ
ใจดีค่ะ
พยาบาลที่นี่สวยไหมคะ ลูกค้าสบายใจขึ้นเนาะ ตอนนี้แปดสิบกว่าท่านกำลังดูอยู่ ขอบคุณคุณพยาบาลมากๆ เห็นไหม มาจริง ไม่โม้ ขอบคุณนะคะ เออ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆเลย นี่คือกับดักเรา แล้วเปิดประตูรอ <laughs> อ่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งบอกเลยคนลุก ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมจริงๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่พี่ดาวกดออนนะคะ ตึกนี้อยู่ชั้น พี่ดาวอยู่ชั้นห้า เรียบร้อยนะคะ คุณเอมิโกะสบายใจขึ้นเนาะ กดกิ่งมาแป๊บเดียวลิฟต์มาพรึบมาเลย แล้วมาทำไมสองคน วิชาชีพทั้งคู่ เพื่ออะไร เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ คนไข้เจ็บป่วยได้ไข้ หรือคนไข้ต้องการพลิกตัว หรือคนไข้ปวดแผล นี่คือการบริการของโรงพยาบาลเอเชีย เราส่งมอบให้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์เราให้คุณหมดเลย